โอเคครับผมก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับไอ K2J หนุ่มหล่อเกาหลีเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นโหมดใหม่นะครับคุณดูเป็นโหมดอ่าเพสมาเนียนะครับก็คือแบบเอาสัตว์เลี้ยงแบบมาวิ่งคงวิ่งแข่งผ่านดงผ่านด่านกันนะครับแต่ว่าเราจะมีการแข่งขันกันนะครับคนดูถ้าเกิดผมชนะนะครับตอนแรกผมก็จะแบบปะแป้งบึ้มแป้งอย่างนี้แต่คือแบบเขาบอกเขาขี้เกียจล้างไงคนดูผมก็เลยแบบดึงแก้มแล้วกันแบบหยิกแก้มอ่ะคนดูโอเคไหมแต่ถ้าผมแพ้จะทำอะไร
เอาลิปมาทาหน้า
ได้ไม่เคยกลัวเอายัง
เอาเลย
อันนี้ไม่อันนี้ไม่มีการได้ปงได้เปรียบอะไรนะครับอันนี้ฝีมือล้วนๆนะครับ
ก็คือพอโทรศัพท์
อะไรไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวเต็งก็เคยเล่นเด้อกดเลยไม่พร่ำพำเพลงแล้วลุย
อย่ามาใกล้
ไม่ใกล้หรอกมีคนไม่อาบน้ำอย่างมาแล้วคนดู
นี่มานี่
นี่ ไม่
เออทำไมต้องมาเสือขาวด้วย
เท่ไง
เดี๋ยว
ก็คนดูอย่าลืมมาอย่าลืมมาเชียร์ผมนะครับทีมผมมีอ่าพลอยมีวุฒิมีนายนะครับเจกับทีมแสนดีทีมกับพี่ชิชิป่าโจนะครับคนดูอินดงอินดาฟเยอะแยะครับเอาเลยไม่รอละ วันที่สามสิบนะครับคนดูสามสิบถึงวันที่หนึ่งนะครับบ่ายสองเป็นต้นไปนะครับที่เพจกาลีน่านะครับเอาทำไมไม่ไปอ่ะ
เฮ้ย ไม่ไปอ่ะ
ไม่ไม่อันนี้ไม่มีข้ออ้างนะครับ
อย่าชนดิ
อะไรชนอะไร ไม่ได้ชนเลย
โอ้ชนน่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ย มาดิ ไม่ได้โกงนะครับไม่ได้โกงนะครับฝีมือครับผม ไม่ได้โกงนะครับคุณซีพลอย เอาจริง
ทำไม ทำไมต้องแข่งสองคนด้วย
อืม อืม อะ
ทำไมต้องแข่งสองเออคุณคุณ
ไม่รอครับไม่รอใช่เอง
โอ้ตกอีกเหรอ
ใช่เหมือนเต่า
เดี๋ยว
อะไรอะตอนวอร์มเก่งเกิน
เอาก็มันวอร์ม
ไปมาตอนจริงอ่ะตึงๆหน่อย
ไม่ไม่ต่อให้ตาหนึ่งก่อน
อืมตอนให้ตาหนึ่งเอาระวังตาไม่ทันนะเอาแต่ก็แข่งแค่สองคนน่ะ
ไม่ตาหน้าไงน้ำ
อืม
มันไม่ทัน
ไปแล้วจ้าน้องเสือไปแล้วจ้าวัยรุ่นเออ เอ๊บ เอ๊บ
พี่ก็ไปไหนวะเนาะ
ไปแล้วนะจ๊ะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเอ๊บ อุ้ยเกาะได้วะ อ่ะเดี๋ยวพี่เราน้องแล้วกันนะอืม คนดูจะกระโดดดีไหมอืม
อย่าพึ่ง
โอ้โอ้ตกตกตกโอ้น้องเสือตกคนดูน้องเสือตก น้องเสือตกอืม อยู่ไหนแล้วเนาะ
ไปรออยู่นู่น
อยู่ไหนแล้วเนาะ อยู่ไหนแล้วเนาะอะไรครับอะไรครับจะมาจับมงจับเมาไหมครับอย่ามาขี้โกงครับฮัลโหล อยู่ไหนครับ
เฮ้ยจะตก อดี
ไปเลย ตึงๆหน่อย
สองแต้มเองไอ้ขี้หมอ
เอาก็มีแค่สองคนจะเกินกันนี้ไม่ได้แล้ว
เออก็จะผ่านเดี๋ยวรอดูตาหน้า
ครับครับไม่เคยกลัวครับมาเลย โอ้ยอย่าโดนทับอ่ะ
มาดี
อย่าโดนทับอ่ะ อุ้ย อ่ะโดนทับอะครับน้องๆ
เอาล่ะ
ก็ไปทับถั่วไปทับถั่วอุ้ย
มาดี
ก่อน ครับ ครับ ว้า สวยละ อุ้ยสวยเสียวเสียวจัด ไม่เคยกลัวครับไม่เคยกลัว กลัวครับ ไม่เคยกลัวครับไม่อะ มาดิรอดครับไอ้คิวเจมรอดครับคุณดูมันตึงครับมันตึงโดนยากครับมันโดนยาก ตึงครับมันตึง มันดึงใส่กันก็ดึงใส่กันดีแต่ถ้าคนเยอะไม่ได้หรอก โดนว่ะโอ้โห โอ้คะแนนเท่ากันหรอคนดูโอ้มันนิดนึงอ่ะตอนที่ผมจะไปฝั่งขวาอันนี้เท่ากันแล้วนะ
โอเค
ถือว่าอ่อนให้แล้วกันเนาะคนดูนะ น่า มีเทอร์โบด้วยฟุตฟัดเลย
นั่งดีๆก่อน โอ้ยชน โอ้ยตกแมป
ไม่เกี่ยวครับไม่มีข้ออ้างนะครับ
โอ้ยมันเร็วเกินน่ะ
เอาไม่มีข้ออ้างครับไม่มีข้ออ้าง ไม่มีข้ออ้างครับผม
ทำไมต้องชอบตกขอบ
จะตกขอบหรือจะมาตกที่ใจพี่ล่ะน้อง
หัว
เร็วๆน้อยช้าเกินช้าเหมือนเต่าเลย
โอ้ยตกแมปไปแล้วนี่
ออน ไปแล้วคนดูสุดหล่อตัวตึงไปก่อนแล้วกัน โอเคครับสุดหล่อ
ไปเลย
โอ้
ไปเลย
เร็วๆดิครับอย่าอืดอย่าครับอย่าทำตัวแบบชักช้าครับผมไปไว้หน่อยเสียเวลาเสียเวลามีสัมมาคาราเต้หน่อยเฮ้ยไม่ใช่สัมมาคาราเมลเฮ้ยไม่ใช่สัมมาคาราวะหน่อยดูด้วยดูคนดูด้วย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 เอาน่ะศอกน่ะศอกน่ะเอาด้วยศอกอ่ะเดี๋ยวมีศอกอ่ะผมบอกเลย
มันไปไม่ได้ เออมันไปไม่ได้เนี่ยมันติด
เดินไปทั่วอุ้ยมานี่ จำมือสอนไหมล่ะ ดูจ้ะดูจ้ะคนดูดูจ้ะ ดูจ้ะโอ้ย ศอกน่ะเอาเถอะ
อย่ามาใกล้มันจะตาย
เอาเถอะ จะทำตัวอ้วนนี่จะทำตัวแบบอ้วนนะคนดูดูจ้ะได้ได้
อ่ะใครบอกให้เข้าก่อนเหลือเวลาอีกตั้งสองนาทีอะ
ได้ดิได้ดูเถอะ
กดเอง มา
อ่านี่อีกแล้ว น้ำมีอ่ะอันนี้ฝีมือนะครับอันนี้ไม่ได้แบบขี้โกงขี้โกงนะครับเล่นในคอมไม่ได้เปรียบนะครับคนดูมือถือก็เก่งเยอะนะครับอะไรลองอีกแล้วทั้งทั้งที่ตัวเองเล่นบ่อยกว่าผมมาคนดูเถอะ
ทำแค่สอง
โอ้โหนำเขานำว่ะ เขานำว่ะคนดู ว้าไปเหมือนกัน
<laughs> ไปสิ
ไม่ต้องรีบ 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 ไม่ต้องรีบพี่จี๊ดทุกวัน
วันนี้จะตามมาทำไมอ่ะ
ไม่ต้องรีบ ต้องตามนี่ครับแข่งขัน อุ้ยเกือบตก
ไปแล้วจ้า
ไปเถอะไปเถอะมันชนเถอะไปเถอะไปเถอะ
เฮ้ยชน
ไม่ไปหรือวะ
ว้าว ไม่ไม่ตายได้ไงอู้ไม่ใช่เดี๋ยว
อะไรร่อง
เมื่อกี้มันชนเต็มเลยอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ตก
เฮ้ยตกลงดิเฮ้ยไม่ลงอ่ะ
เฮ้ยว่าตกตก
ไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วตึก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  ไปแล้วจ้า
น้องตกอีกแล้วอ่ะ
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ชิวครับชิวเราไม่ต้องรีบครับ
ตกอีกแล้วสัว
ออน
ตกอีกแล้ว
ออนเด้อออน ออน
โอ้
ออนนะออนนะตึงตึงน้อย
ต่อให้ก่อน
ได้ อืม
ตกซะ
อืมมาดิ
มันรออย่างนั้นอ่ะตรงนี้อ่ะ
มาดิ เร็วๆหน่อยครับเร็วๆหน่อย
มันไปไม่ได้
หรือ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 จะมาในคอมครับหรือว่าจะมือถือเหมือนกัน ได้แบบไม่ต้องมีข้อองค์ข้ออ้าง
ไอ
เออ
อดีพ่อหนู
มาหรออุ้ย
สวัสดีพ่อหนู สวัสดีสวัสดี
มาไม่ได้คนดู อุ้ยเอ้าเอาทำไมมันกระเด็นน่ะ ชน
มาช้าแต่มานะ
ชนชนไป เอาแล้วทำไมผมโดนชนเองอะ
อุ้ยตก
ว้ายไปแล้วจ้า
อุ้ยอุ้ย
ฮึบ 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 ไปแล้วไปก่อนไม่รอแล้วนะ
อ๋อเหรอ
เอ้าไปไวจังวะน่ะ โอ้อะไรครับเท่ากันครับเท่ากันเท่ากันครับจะแซงได้ไง
ก็แซงอยู่อันดับหนึ่ง
วาซานแซงอยู่อันดับหนึ่งวาซาน
ก็อยู่ข้างบน
วาซานไม่รู้แล้ว โดนแน่เลย
โอ้ทำไมต้องอยู่ข้างหลังด้วย
จริงชนะไง
โอ้มันต้อง
โอ้ยแล้วด่านอะไรเนี่ย
ต้องมาอยู่ข้างหลัง เฮ้ย
ไปด้วยขึ้นไปด้วย
แป๊บนึงดิ ไปแล้วจ้า
ไปเลยจ้า
มาดิ โอ้เซียนเซียนเซียน
เฮ้ยโดดไม่ไปล่ะ
เซียน บอกเลยว่าเซียน
แม่งเสียก็ทำตัวอ้วนเหมือนทีพอยเนาะคนดูเนาะ
เดี๋ยวต่อย
เนี่ย โดนต่อยตรงแก้ม จัดให้น้อย โดนต่อยตรงแก้มมาจัดให้น้อย ครับ
เฮ้ย
ครับ
อุ้ย
ครับ ครับ
สมาธิ โอ้ยตรงนี้
ครับอะไรอะไรอะประพานอะไรครับมามามา มากระแทกโต๊ะทำไมครับพานอะฮัลโหล
ขามันชุนโอ้ยตรงนี้รู้
เกือบแล้ว พานอะไรครับเนี่ย
ไปตอนนี้
ลงมา วะอุ้ยชื้อตก
มาซะดีๆอ๋อตก
อุ้ยตก
อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนวะ โอ้ ว่ามันทำไมมาเริ่มโห
ไปแล้ว
แรงมาก
ไอ้ก็ไม่รอแล้วไปแล้วจ้า ว่าไงน้องสาว ไว้อะเปล่าเบเบ้ เบเบ้พี่เข้าเส้นชัยก่อนนะมาแล้วยัง ก็มาดีครับน้องอยู่ใส่น้องพี่รออยู่นะเส้นชัยน้องจะมา หรือเปล่าจ้าน้องพลอยพี่รออยู่น้องเมื่อไรจะมารีบมาดีครับ เอ๊ะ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 ก็เดินมา
มาดิมาดึงหน่อย
ดึงอะไรครับโอ้สงสัยนักตัวเองเนาะอ้วนเนาะคนดูเนาะ
มาดึงหน่อย
มันไม่ดึงครับไม่ดึง
เอามาดึงหน่อย
ไม่ดึง
ดึง มันขึ้นไม่ได้นี่ มาดิ มาดึง เอา
มาดิ ว้าจะขี่กงก็ไม่ได้ดอกน้องอ่อนเกิน
โอ้ สองแต้ม
เราไม่จะเสมอกันได้ดิต่อไปรอบที่เท่าไหร่เนี่ยต่อไปรอบที่หกโอเค รอบที่หกได้
ต้องแพ้บ่อยๆเขาอยู่ข้างหลังเขาอยู่ข้างหน้า แบบกระทะโคเลคี
แล้ว K2J หลบกระทะครับคนดูแล้ว K2J อุ้ย
นี่ของจริง
อุ้ย อุ้ย
โอ้โอ้
ไปแล้ว K2J ไปแล้ว มันไม่รอครับมันไม่รอไปแล้ว ครับ ครับ
โอ้แบบนี้
ตามมาติดๆครับ K2J ตามมาติดๆครับ มันไม่เคยกลัวครับคุณดูตามมาติดๆครับ อุ้ยตก
เอ้า อุ้ยอย่าเสียงดังลูกอย่าเสียงดัง
ครับ ครับ
อุ้ยมันติดลิ้น
ครับ ครับ มาแล้วพี่มาแล้ว
ไปเลยแล้วเขาจะใจเลี้ยว
ว้า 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 อ่อนน้องน้องอ่อน
ชอบพลาด
อ่อนเกินน้ำไม่ทำเอ้าให้น้องเข้าที่หนึ่งก็เชิญเลยเนาะ พี่รอที่สองก็ได้พี่ไม่รีบครับพี่ไม่รีบ
ไปไหน
แล้วยังไงก็ชนะเราคนดูจริงๆยังไงก็ชนะแล้วบอก
ทำไมต้องทำรูไว้ข้างล่างให้อ่ะ
เอาไม่เหย่ดูไง มาดี พี่รอน้องอยู่นะครับน้องพ่อย มาดี แต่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  รีบลงมาดิครับ
มาทำไมชิวอยู่
มาดิครับ
ก็ไม่ตกไงเรียน
มาดิ ว่าทำไมมันละลายช้าจัง
เดินได้ยาวๆอ่ะ มันจะหมดแล้วเนี่ย ไปเล่นข้างล่างเนี่ย เฮ้ยลงมาทำไม อย่าวิ่งอย่าวิ่งสิ จะมานี่ทำไม ไอ้ดิน้ำแข็งเยอะกว่า เอาจะมาตัดหน้าทำไม อยู่คนละที่ก็ดีอยู่
In their tongue, he is Dovahkiin.
ไปก่อน คะแนนนำครับ
นำอะไร ผมยุ่ง เอา ไม่สองเต็มอีก
ไม่เอ้าก็ชนะไง
ไม่เอาจบแล้วเหรอ
อืม ว้า จบแล้วครับจบแล้วว้าทำอะไรน้องมานี่มานี่มาใกล้ๆพี่นี่มานี่มานี่มานี่ วางวาง
วางอะไร
วางครับวาง
วางทำไม
เอาแก้มแม่พี่หญิงซะดีๆน้องมานี่มานี่เข้ามาใกล้ๆเอาเร็วๆเอาดูท่าดูท่าคนดูดูท่ามา
อะไร
มา
เป็นร้อนใน
อะไรครับหยิกแก้มเกี่ยวอะไรกับร้อนใน
เอ้าร้อนในอยู่ตรงนี้
ไม่ไม่ไม่โดนครับไม่โดนมาเห็นไหมใกล้นี้ มาเอายังครับคนดู
อย่าอีกแรง
โอเค เอาอะไรดูท่าคนดูดูท่าดูท่าโอ้มานี่เหยียบมาใกล้ๆนี่มาใกล้ๆ
เอาไปอีกนะรู้ไปสิ
โอเค มา อะไรดูท่าดูท่าโอ้ มา หนึ่ง
อย่าอีกครั้งดิ
โอเคมันมันต้องสองข้าง
มันเป็นร้อนใน
お前はもう
มาเบาๆไม่โดนหรอก
死んでいる。
โอเคน้องโอเคเดี๋ยวรอบหน้าจะแก้มือไหม
แก
โอเคเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพาตรงมาด้วยอ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านทุกแชร์ฝากไปติดตามซีพอยต์ด้วยนะครับทุกคนโอเคเจอกันบ๊ายบาย
เธอทำให้ฉันนั้นกลายเป็นคนที่ตกในห่วงแห่งความรัก
รอบหน้าจะมีตรงมาด้วยนะครับ
เธอเสกให้ฉันเหมือนเวทมนต์ที่ดีที่ไหนไม่ใช่ฝัน